นายสิริยากัญญาบัตรอายุ 62 ปี ชาวบ้านบ้านพงสว่างอยู่ที่บ้านเลขที่ 1 หมู่ที่ 10 ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ปลูกสละอินโดสายน้ำผึ้ง ปีนี้เป็นปีที่ 3 ย่างเข้าปีที่ 4 แล้ว เริ่มจากการปลูกดอกไม้มาก่อน เช่นดอกคลัสเตอร์ ดอกดาวเรือง มาการเร็ตเป็นต้น แล้วมีคนมาแนะนำให้ลองปลูกสละอินโด ตอนแรกยังไม่เอาใจใส่เท่าที่ควร คิดว่าได้ผลไม่ดีเท่ากับการปลูกดอกไม้แต่พอลองปลูกจริงกลับได้ผลดีกว่าดอกไม้จึงหันมาปลูกอย่างจริงจัง ซึ่งในจังหวัดอุบลราชธานียังมีคนปลูกน้อยทำให้มีไม่พอต่อความต้องการของตลาด สละอินโดสายน้ำผึ้งบนพื้นที่กว่า 2 งานนี้มีประมาณ 400 ต้น ระยะห่างในการปลูก 2 เมตร การปลูกง่ายเพียงแค่ดูแลเรื่องหญ้า วัชพืช ใส่ปุ๋ยนานๆครั้ง รดน้ำวันเว้นวันประมาณ 9 เดือน ก็จะเก็บผลสุกได้ โดยปีที่แล้วเริ่มให้ผลผลิตเป็นปีแรก ยังได้ผลไม่เต็มที่ ผลเน่าและเป็นเชื้อรา ให้ผลผลิตประมาณ 700 กิโลกรัม แต่ปีนี้ย่างเข้าปีที่ 4 คาดว่าจะให้ผลผลิตเต็มที่ประมาณ 1 ตันกว่าๆส่วนใหญ่ขายที่หน้าสวนมีลูกค้ามารับซื้อที่สวนราคาขายกิโลกรัมละ 100 บาท รสชาติของสละอินโดสายน้ำผึ้งจะมีรสเปรี้ยวอมหวาน มีความกรอบหอม ซึ่งที่สวนจะเก็บตอนที่สุกแล้วไม่เก็บก่อน เพราะจะทำให้สละมีรสฝาดและขมนอกจากนี้ทางสวนยังมีจำหน่ายต้นพันธุ์สละสายน้ำผึ้งสำหรับผู้ที่สนใจต้องการนำไปปลูกในราคาต้นละ 50 บาท หากใครที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่สวน ซึ่งสวนจะอยู่ด้านหลังของวัดหนองป่าพง หรือสอบถามได้ที่พ่อสริยา หมายเลขโทรศัพท์ 081 063 5835
สวัสดีครับครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่คิดฮอดคิดถึงสุขุสุคนชาวเกษตรกรครับผมพ่อหำ ชื่อเด่นครับชื่อดีชื่อสิริยากัญญาบัตรครับอยู่บ้านพงสว่างตำบลนุ่นเพิงครับหมู่10ครับผมถ้าคิดฮอดคิดถึงก็มาได้เลยครับเด้อสวนสละข้างวัดหนองประพงครับผม
สละยังขั้นยังคะ
สละอินโดสายน้ำผึ้งครับผม
พ่อปลูกเมื่อดนหรือยังคะเล่าให้ฟังแหน่
ก็ ปลูกมาได้ในปีที่3ครับเต็มย่างเข้าปี4ครับผม
ค่ะ
ธรรมดาครับ แบบดอกไม้เฮานี่ครับ
ปลูกง่าย
ง่ายง่ายแห้งครับง่าย
ดูแลรักษายากบ่คะ
บ่ครับแต่เบิ่งแต่หญ้าหรือใส่ปุ๋ยโดนๆก็ ใส่ให้เพิ่นก็หดน้ำบามือก็ได้ครับผม
ค่ะ1 ปีได้ผลผลิต
แต่ปีกายนี่มันเป็นปีแรกครับ ได้700โลครับมันเน่าเป็นเสือรามันติดดินแห้งครับผม
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้ก็มาแรงอีก <laughs> ก็คาดว่าที่ได้อยู่ประมาณตันกว่าๆครับผม
ค่ะ ราคาตลาดเป็นยังไงเนี่ยคะพ่อ
ก็ผมบ่ได้เอาไปตลาดเลยครับขายอยู่หน้าสวนนี่ครับกิโลละ100ครับ ครับก็มาใกล้หรือว่าเพิ่นมาเอาแต่20โล ผมก็ลดให้โลละ80เพราะว่าให้ค่าน้ำมันเพิ่นนำนะครับ <laughs> ต้องอาศัยให้เพิ่นเอาไปขายครับเพราะเพิ่นมีค่าน้ำมัน ครับผมบ่ว่าผมสิเอา100เลยคันเอา20โล ผมก็ ลดราคาให้เพิ่นครับผมเพราะว่าซอยกันเนาะเพิ่นก็ซอยเฮาเฮาซอยเพิ่นครับผม
ค่ะ ค่ะ พ่อสละเฮานี่มันเป็นรสชาติจั่งใดมีลักษณะจั่งใด
สละนี่ครับมันที่มีเปรี้ยวหวานอีกวัยรุ่นมักครับเปรี้ยวหวาน
เนื้อมันน่ะค่ะ
เนื้อนี่กรอบครับกรอบแล้วก็อีกตัวสองนี่มันที่หวานแล้วก็เป็นทรายครับมันที่บ่แซ่บหอมนี่ครับที่วัยรุ่นที่บ่ค่อยมักครับ
อืม
ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาปลูกครับถือว่าเป็นเศรษฐกิจ ใหม่ใน ภาคอีสานเฮาหรือว่าในอำเภอวารินจังหวัดอุบลของเฮาครับ บ่ต้องย่านน้ำครับน้ำนี่หลายกิ่งแต่ว่ามีวิธีเอาออกครับมีวิธีจับมีวิธีบายครับคือกันกับผู้สาวครับแห่ห้ายนี่แห่ห้ายยังเขาใกล้ยังเว้าม่วนครับ <laughs> คนงามตัวได้ยังห้ายครับ <laughs>
พ่ออารมณ์ดีเนาะ
ครับผมคือกันน้ำสละคือกันครับเขามาใกล้โอ้ยกินไม่หวานครับคือผู้สาวนะ <laughs>
เอ้ยตอนนี้มีผู้สาวจักคนนี่
ใช่ครับ
ตอนนี้พอมีผู้สาวจักคน
มีผู้เดียวครับ <laughs> มีผู้เดียวครับ
อ่ะโอเคพ่อฝากเชิญแน่ฝากเชิญแน่มาสวนเฮามาอุดหนุน
คือ ครับผม ครับมาเลยครับเด้อมาเบิ่งมาซีมด้วยตัวเองครับสวนสละเฮา ใต้วัดหนองประโพงครับวันพงสว่างหมู่10ตำบลโนนผึ้งครับ แล้วก็มาได้ครับมาซีมอยากเอาตัวหวานตัวเปรี้ยวตัวหวานนี่มาซีมอยู่ต้นครับผมจะได้จัดให้ได้ครับจึงถือใจเนาะครับเนาะ
เบอร์โทรนะ
เบอร์โทรครับ081 063 5835ครับพ่อหำชื่อเด่นครับผม
เออพ่อกดไลค์ให้แน่หนึ่งจึ๊บกดหนึ่งสองสาม
ครับ ครับผม
นี่ โอเค